เรื่องงูงูกินหางตัวเองหรือเขาเรียกว่างูนาคบาศเนี่ยค่ะ
อืม
ที่มีคนมานำเสนอขายพี่
อืม
ว่ามีจุดเด่นเรื่องโชคลาภค้าขายใครเป็นเจ้าของอาจจะร่ำรวยค่ะเขาบอกว่าเขาได้มาจากป่าหิมพานต์อ่ะอันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันมาป่าหิมพานต์ไหนพี่ก็ไม่รู้
อืม
<laughs> พี่ถ้าอยากให้นิกมาว่าจริงไหม
อืม
หรืออีกอย่างเขาก็เรียกงูงูกินหางตัวเองใช่ไหมคะ
อืม ๆ ใครเอามาเสนอขายครับ ไอ้บ่วงมะ นาคบาศเนี่ย
คนรู้จักกันนี่ค่ะ เขามาบ่อยมาเที่ยวเขาเห็นพี่ขายของอยู่เขาเลยบอกว่าสนใจงูนาคบาศหรืองูที่ว่ากินหางตัวเองไหมฟังมาแต่โบราณโบราณแล้วเขาบอกว่าถ้าใครได้ครอบครองจะโชคดีค่ะค้าขายร่ำรวยพี่ก็เลยรับไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินเขาหรอก
อืม แพงไหมครับ?
ก็หลายพันอยู่อะค่ะ
หลายพันเลยเหรอ
ค่ะ
เอ๊ะ พี่ถามนิดหนึ่ง ใคร
เขาลักษณะเด่นเขาว่าเขาเขาชอบใส่หมวกคาวบอยค่ะ
คุณไข่มุกคาวบอย
เมื่อก่อนก็รู้จักเขาเพราะว่าพี่เขาก็ดูดีน่านับถือหลังๆเหมือนเขาจะเพี้ยนเพี้ยนไปอะค่ะ โอ้ยช่างไก่หายไปไหนมาเนี่ยฮะ
ฮะ
โอ้จะมาแบบดีดีเหมือนชาวบ้านชาวช่องไม่ได้เหรอ
โอ้โหไม่ได้หรอกมันเพราะมันต้องมีมี
มีอะไรมาหลอกลวงเขาอีกอะ
มีอะไรหลายอย่างอันนี้มีของดีมานี่พอจะได้มานี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเดี๋ยวนี้ไปขายของนี่ขายก๋วยเตี๋ยวขายของโอ้ชั้นหนึ่งนี่นี่รู้จักไหมอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่มันงูกินหางนี่หว่าหรือ
อ่านี่
นากบาศใช่ไหม
เออนี่แหละเขาเรียกห่วงนาคบาศที่
ห่วงนาคบาศเหรอ
ที่เขาหากันนะนี่ไม่ได้หาง่ายๆนะนี่ต้องดันด้นไปถึงป่าหิมพานต์เลยนะ
ป่าหิมพานต์มีอยู่เหรอ
โอ้มีสิ มันไม่ใช่หาง่ายๆไปพานคนไม่รู้ไม่เคยไปไม่รู้หรอก
ไม่ชอบหรอกต้มตุ๋นชาวบ้านเขาเนี่ย
โธ่ไม่รออันนี้เรื่องจริงนี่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 งูกินหางตัวเองนี่เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะบ่วงนาคบาศ ถ้าผู้ใดมีไว้ครอบครองค้าขายไว้หน้าร้านว่า โชคไอ้โชคลาภมีแล้วความเฮงมันเกิด ซื้อหวยก็ถูกลูกค้าก็เยอะ กินเท่าไหร่ทั้งชาติก็ไม่หมด
หนู
เนี่ยมันมันมันดีตรงนี้แหละที่เขาหากันเนี่ย เนี่ย เอามา
เอาลองไว้ใช้ก่อนนะแพงไหมพี่
โอ้ไม่
แพงไหมคะ
ไม่ไม่ขี้แพงไม่ขี้แพงหรอกไม่กี่ตังค์
เอาลองไว้ใช้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าดีจริงก็ค่อยจ่ายตังค์
โอ้สองวันแค่นั้น
สองพันเลยโอ้โห
ฮะยัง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 ไม่ได้ยังไม่ได้บอกราคานี่เราลองไปไว้สองวันแค่นั้นโอ้โหนี่ลูกค้าเต็มร้าน
อ๋อสองวันสองวันได้ยินว่าสองพัน
อ่า ลูกค้านี่เต็มร้านนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ทำไม่ทันเลยขายของนี่ไม่ต้องพูดถึงนี่ เห็นไหม หายากไม่มีหรอก
โอ้ย
เรียกบ่วงนาคบาศ
ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอสรพิษวิทยานะครับ รายการที่จะให้ความรู้แล้วก็คลี่คลายข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของงูในประเด็นต่างๆนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงนาคบาศกัน คือก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับ ที่เป็นกระแสนะครับมากๆเลยในโลกออนไลน์นะครับ ก็จะเป็นคลิปงูชนิดหนึ่งที่กำลังกินหางตัวเองอยู่ คือพอหลายท่านได้เห็นคลิปนี้ก็มีความสงสัยนะครับ ว่าทำไมงูมันต้องกินหางตัวเองด้วย มันคือปรากฏการณ์อะไรนะครับ บ้างก็โยงไปถึงเรื่องราวของนาคบาศนะครับ ก็จะเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ ที่จะนำโชคลาภนะครับ เมตตามหานิยมมาให้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนาคบาศก็จะเป็นเรื่องราวที่เคยมีการกล่าวในวรรณคดีนะครับ เขาบอกว่าอินทรชิตเนี่ยเขาได้ทำการแผลงศรนะครับ และพอแผลงศรออกไปเนี่ยศรนั้นก็ค่อยๆกลายเป็นงูนะครับ ไปรัดศัตรูจนมอดมุ้ยมรณานะครับผม แล้วก็มีการกล่าวถึงพรานบุญนะครับ พรานบุญนี่ก็ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้ยินเรื่องราวของกินรีนะครับ คุณจะนึกได้ พรานบุญเนี่ยก็ใช้นาคบาศนี่แหละในการเข้าไปจับกินรีนะครับ หรือว่าจับนางมโนรานั่นเอง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่มีการเล่าในวรรณคดีนะครับ ภาวะที่งูเนี่ยกินหางตัวเองในธรรมชาติในโลกแห่งความเป็นจริงมีไหม ตรงนี้นะครับผมจะต้องขออธิบายนะครับ แบบเชิงวิชาการนิดหน่อยนะครับ คือการที่งูเนี่ยจู่ๆเขาก็กินหางตัวเองเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ครับ แต่จะไม่ใช่อิทธิฤทธิ์หรือว่าปาฏิหาริย์ใดๆนะครับ มันจะเกิดจากภาวะความเครียดของงูนะครับ หรืออีกกรณีก็จะอาจจะเป็นภาวะทางระบบประสาทครับ คือในโลกของสัตว์นะครับ ไม่ใช่เฉพาะงูนะครับ แม้กระทั่งสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับ ที่เวลามีความเครียดมากๆ หรือว่ามีปัญหาทางระบบประสาทก็สามารถทำร้ายตัวเองได้ แม้กระทั่งมนุษย์นะครับ ก็เป็นไปได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยการที่งูกินหางเนี่ยอาจจะเกิดจากว่าเขาเครียดมากๆ หรือว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ หรืออาจจะเกิดจากเข้าใจผิดนะครับ มีกลิ่นเหยื่ออยู่ที่หางนะครับ แล้วก็อาจจะมีการกัดไปแล้วก็เข้าใจผิดคิดว่าหางเนี่ยคืออาหาร แล้วก็กินเข้าไป ซึ่งสุดท้ายก็กินเข้าไปเต็มตัวนะครับ ตรงนี้นะครับก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน อย่างในคลิปนะครับก็ต้องขออธิบายว่าอาจจะเป็นภาวะเช่นนั้น เนื่องจากว่าสิ่งที่ผมเห็นในคลิปเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณดูผ่านๆมันจะเหมือนกับว่างูเนี่ยกำลังกินหางตัวเองเข้าไปนะครับ แต่ว่าผมดูจากจังหวะนะครับ มันเป็นจังหวะที่งูเนี่ยพยายามดึงหางออกมามากกว่า นั่นหมายความว่าผู้ที่พบเนี่ยอาจจะพบตอนที่มันกินไปแล้ว แล้วก็รู้สึกตัวว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่อาหารนะครับ ก็เลยค่อยๆคาย หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็ต้องอาขออนุญาตแสดงความเห็นตรงนี้นิดนึงว่า เนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หายากมีมูลค่า คนบางกลุ่มเขาก็ทำขึ้นมานะครับด้วย handmade นะครับด้วยการทำขึ้นโดยมนุษย์นี่แหละนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการจำหน่ายในการบูชานะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่จริง ๆนะครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมา มันจะเป็นปัจจัยที่เราได้เห็นนาคบาศนะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงในทุกวันนี้นะครับ สิ่งต่างเหล่านี้นะครับ มันก็จะเป็นความเชื่อแล้วก็ความศรัทธานะครับ ที่ผมต้องบอกว่าผมจะไม่ไปขัดศรัทธาใครนะครับ ถ้าใครมีศรัทธาว่ามันดีจริง ๆ นะครับ อยากได้บูชาอันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของท่านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้มากหรือว่ามันมีมูลค่ามาก จนเราต้องไปเอาสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยมาทำแบบนี้ อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เห็นด้วยครับ
บ่วงนาคบาศนี่ได้มาไงครับเนี่ยช่างไก่
มันไม่ยากหรอกก็พอดีจะไปตกปลาจะไปตกปลาหน่อยพอดีขับรถไป รถมันเหยียบตาย รถมันเหยียบตายก็เลยเออนึกไอเดียได้เออเฮ้ยปลาก็ไม่กินเบ็ด ก็เลยเจ๊บอกขายของไงขายก๋วยเตี๋ยวก็เลยเออเอามาหลอกเจี๊ยบอีฝ่าก็เลยเอาผมมันตายใช่ไหมแล้วก็เอาห่างมันมาแย่ใส่ปากมันมันก็กลายเป็นบ่วงนาคบาศแล้ว ก็ไปหลอกขายเขาก็บอกว่าเออแรกว่ากะเอาสักสองพันเจี๊ยบแกบอกขายของดีแกก็ตาเลือกก็ชอบอ่ะข้างนางขังอ่ะบ่วงนาคบาศอ่ะ ก็เลยแกก็ไปเอาไปก่อนลองมาขายดูสองวันก่อนได้ดีค่อยให้ตังค์ก็เลยเอามาจำกันมาร้อยสองร้อย อ๋อเติมน้ำมันแล้วมาซื้อข้าว พอดีเลยฟุกข้าวปลาก็ไม่กินเบ็ดด้วย พอดีจังหวะพอดีเจอพอดีฟุก ไม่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 จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก มันเจอโดยบังเอิญไง เห็นงูมันตายก็มันตายรถเหยียบมันจะเน่าไม่โยก็เลยคิดไอเดียได้เออ ห่วงนาคบาศที่เห็นเขาทำเห็นซื้อกันแพงๆก็เลยกะขายสักสองสามพัน กะว่าสองสามพันแกก็ไม่รู้รู้เรื่องอะไรหรอก ก็เลยไม่กดมาสองสามร้อยก่อน เดี๋ยวอีกสองวันค่อยไปกดอีกสักสองสามพันว่าขายดีอ่ะ
แย่จริงๆเชียว
เอา เอาของมันนี้มันไม่แน่เมื่อไรล่ะเกิดขายดีขึ้นมาล่ะ โธ่ ห่วงครับบ่วงนาคบาศมันหายากนะ
พี่เจี๊ยบเป็นไงบ้างครับนาคบาศ
นักกระบาดนักกระเบิดอะไรเนี่ยขายของไม่ดีเลยสองวันมาแล้วลูกค้าไม่เข้าร้านเลยคิดดู
มา
เขานึกว่าพี่เอาเนื้องูมาทำให้เขากิน
เอาเหรอ
เออแล้วงูจะเน่าอ่ะเนี่ย
อ่า
งูมาจากป่าหิมพานต์ห่าเหวอะไรเนี่ยฮะนี่มันหลอกลวงชัดๆอย่าให้เจอช่างไก่อ่ะจะฟาดหน้ากันด้วยกระบวยเนี่ยคอยดูนะ
อ่า
โอ้โหหลอกลวงกันได้ไอเรายิ่งขายของไม่ดีเจอเศรษฐกิจพิษโควิดเข้าไปหวังว่านักกระบาดนักกระแบดจะมาช่วยเหลือที่ไหนได้ลูกค้าไม่มาเลยค่ะ
เจอช่างไก่จะทำยังไง
ก็เอากระบวยฟาดหน้าไง
โชคดีช่างไก่
งูก็จะเน่าแล้วเดี๋ยวดิ